ตัวของพี่ต่อเป็นรุ่น
รุ่นอะไรฮะลูก
วันนี้มาของ Oppo Find N2 Flip ครับ
อ่าเราก็เป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งรุ่นเหมือนกัน
ครับ จริงๆ ผมว่า Oppo Finder ทุกคนก็คือสามารถช่วยกันแบบ support กันทุกรุ่นอยู่แล้วครับ อย่างเมื่อกี้ก็ไปสนุกอยู่กับโลกของไลฟ์ข้างนอกครับ
เออ อะไร เออ พอพี่ต่อนี้ยังไงบ้างพี่ต่อเห็นรุ่นนี้แล้วมันรู้สึกยังไงบ้างกับการใช้งาน
I love
หรอ
เลย
จริงๆ มีโอกาสแอบจับ prototype ตั้งแต่ก่อนมันเข้ามา
เออ ไปเอาเครื่องย่ามาเล่นสีไปเกีย
เหมือนที่พี่ <laughs> ไม่คือจะบอกว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำแล้วกัน ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าโทรศัพท์ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ มันเป็นแบบ accessory ด้วยมีความแฟชั่นด้วย
อืม
แล้วก็ อันเนี้ยฟังก์ชันหลากหลาย แล้วก็กล้องชัดมาก ชัดมากจริงๆครับ
อืมอืมอืม
พกพาง่าย
ครับ
เหมาะกับยุคนี้เนาะ
ราคาดี
เหมาะกับยุคนี้แล้วก็เหมาะกับทุกคนที่ดูอยู่ด้วยครับ
เออราคาแบบเข้าถึงง่ายด้วยเนาะราคาเขาย่อมเยาวมาก
เออ
ใช่ตอนแรกอ่ะ ผมแอบ เดาราคาไว้
เออ
ต่ำกว่าที่คิด
นี่
ใช่
หรือว่าสเปคสูงกว่าราคา
ใช่ครับ
เอออ่ะ
ฝากหน่อยค่ะสำหรับสาวก OPPO
ครับผมก็ยังคงฝาก Oppo Reno 8T 5G เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ก็ขอฝาก
เออ
Oppo Find N2 Flip ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นน้องใหม่สุดของ Oppo แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่พับได้ด้วยใครที่เป็นสายพับก็อย่าลืมเป็นเจ้าของกันนะครับ
อืม เออมาเป็นครอบครัว Oppo ด้วยกันเนาะ
ครับ
เอออ่ะพี่ต่องานตอนนี้เป็นไงครับบ้างครับลูกตอนนี้มี
ก็เกาะอยู่กับ Midnight Museum ล้วนๆเลยครับ
ตอนนี้แต่ปิดกล้องไปแล้ว
ปิดแล้วครับ
เออดูเห็นค่อนข้างจากโปสเตอร์จาก teaser อะไรต่างๆแล้วดูแบบว่า ค่อนข้างแบบยากไหมกับการเล่นเรื่องนี้
ก็ยากแต่ว่า บวกกับเราไล่อ่าน feedback เยอะมากนะครับ เรื่องนี้
อืม
รู้สึกว่าคนดูเก่งขึ้นมาก
เออเขาเดาถูกเหรอ
หมายถึงว่า ใช่หมายถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเดาถูกหรอกครับ แต่ว่า
เออ
หลาย ๆ คนดูแบบกล้าที่จะเดากล้าที่จะเชื่อ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ตอนโปรโมทเราแบบ
อืม
มีบอกเขาไปว่าเฮ้ยเราอยากให้ลองเชื่อโลกของ Midnight Museum ดูนะเพราะมันแบบมันอาจจะอิงความเป็นจริงไม่ได้เลย
เออ
เพราะมันแฟนตาซีมากอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณคนดูแหละครับ
แล้วคนดูได้สนุกไปกับเรา ได้ลุ้นไปกับเนื้อเรื่อง
ใช่ แล้วคนเล่นอย่างเราอ่ะสนุกสองต่อคือสนุกตอนเล่น แล้วตอนเนี้ยสนุกตอนอ่านด้วย
อ่า อ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่
แล้วต่อเป็นคนบุคคลที่ลึกลับจริงไหม
ฮะ
ที่ในเรื่องอะมันดูเหมือนว่าตัวละครมันเริ่มเปิดเผยมาทีละคนทีละคนเลยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
ก็ตามไปแต่ละชิ้นดีกว่าครับผมแนะนำได้ว่าตามทุกชิ้นไปแล้วเดี๋ยว ช่วงสัก7เดี๋ยวจะมีลูกเซอร์ไพรส์ดัดขากันเล็กน้อย
นี่แอบ spoil ใช่ไหมเนี่ยพี่ต่อ
ครับ อุ้ยไม่ได้อยาก spoil เลยครับ แค่บอกว่าแบบน่าสนใจน่าสนใจ
เรียกว่าต้องดูทุกตอนเพราะงั้น
ใช่จริงๆไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่ารับเชิญที่บอกที่เราชวนมาครับบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่แค่รับเชิญ
เออ เออ
เขาคือหนึ่งในองค์ประกอบของ Midnight Museum แล้วเรา respect เขาทุกคน แล้วก็อยากให้แฟนๆเขาทุกคนมารอติดตาม
แต่ว่าตัวละครพี่ต่อก็มีเซอร์ไพรส์เหรอ
อุ้ยนี่ยังไม่เปิดความลับอะไรผมเลยครับ
เหรอ
มีแต่ของกันไง
อ่า
ทุกคนกำลังโฟกัสซึ่งดีแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันกับของผมอะไรเงี้ยครับ
เออเออ เออแล้วของเราจบยังไงนะคะ
อันแน่
บอกแล้วไง
จบดีจบดีครับจบดีดีไหมวะอ๋อครับ
อ่า <laughs> แต่ feedback คือเป็นแง่ในโอเคใช่ไหมต่อสำหรับฐานะนักแสดง feedback แฟนๆที่แบบคอมเมนต์ถึงพูดถึงอะไรเงี้ย
ดีกว่าที่คิดไว้ครับเพราะว่าตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะดูยากหรือเปล่าพอมันเป็นแฟนตาซีค่อนข้างเยอะแล้วก็ ในทุก EP ที่กำลังจะออกต่อจากนี้หรือที่ออกมาแล้วครับทุกคนก็จะเห็นว่าช่องมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆกลัวคนดูจะแบบช็อกนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า เออเออ
แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบว่าอาจจะแบบยังเข้าไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่แล้วครับผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เตรียมใจแล้วก็รู้ตั้งแต่แรกเราก็เลยอยากยิ่งเชิญชวนแล้วก็เลยเวลาเจอพวกพี่ก็จะบอกว่าพี่
เออ เออ
ช่วยบอกไปหน่อยนะว่าแบบ เราว่าจริงๆมันไม่ได้ดูยากมันดูได้แล้วก็ เราว่าไม่เครียดหรอก
เออ
ถ้าเกิดไม่ได้คิดมากก็ไม่เครียด
อ้าว
ไม่หมายถึงว่าก็ส่วนใหญ่คนนั้นคิดตามแล้วก็อุ้ยมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะแล้วก็เครียดกันไปเองอะไรอย่างเงี้ย
คิดเออ เออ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 
มันก็จะไม่สนุกอะสิถ้าเกิดไม่เครียดเนาะ
อะไรนะครับ
มันก็จะไม่สนุกถ้าเกิดไม่คิดตามไง
ซีรีส์นี้ทำเพื่อความบันเทิง
อ่า
ทำเพื่อความบันเทิง
ติดใจซีรีส์แฟนตาซีเลยไหมคะพี่ต่อคะ
ไม่ได้เรียกว่าติดใจหรือไม่ติดใจครับเรียกว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ๆเป็นอีกก้าวที่ทำแล้วก็ดีถือว่าตัด mood เพราะว่าโปรเจกต์ถัดไปผมก็คนละ feel กับวันนี้เหมือนกันใช่ครับ
เราจะไปสาย dark หรอหรือยังไง
ก็เป็นสายธนภพเนี่ยแหละครับแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะสักครึ่งปีหลังน่าจะได้เริ่มครับ
นอกจากเรื่องนี้มันหลังจากนี้พี่ต่อมีอะไรรอปล่อยให้แฟนๆดูไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีทำโปรเจกต์บางอย่างอยู่อันนึงครับ
ที่พูดไม่ได้
เออใช่ป่ะไม่ได้
ยัง
เออ
ไม่ได้
เออ
เนี่ยถามแล้ว
เพราะก็ต่อว่าเกินมาหลายทีละ
เออ
เหมือนอยากพูดเหมือนอยากพูดแต่มันพูดไม่ได้หรอ
เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวใช่ไหมลูกหรือว่าเป็นโปรเจกต์
ใช่จริงๆไม่ได้อยากพูดเลย
เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือว่าเป็นโปรเจกต์ร่วมคนอื่น
ร่วมครับไป
อ่า
เรียกว่าไป
collab
จอยกับพี่เขาแล้วกัน
อ่าร้องเพลง
ฮะ
<laughs>
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวรอดูครับมันก็เป็น position ใหม่ๆแหละที่ผมว่า
เออ
ก็จะได้เห็นผมทำอะไรที่มัน ไม่ซ้ำไปเลยแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้คิดเลยว่าผมจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ารู้แล้ว
มันหนึ่งความ
เออ มาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะแล้วตอนนี้บริษัทเป็นไงพี่ต่อของตอนนั้นที่พี่ต่อบอก
ก็
จะเปิดบริษัทเราตอนนี้ลงตัวยัง
ไม่ปกติผมบอกแล้วว่าอย่าเข้าใจผิดการที่ผมเปิดบริษัทอ่ะอันดับแรกมันคือเพื่อดูแลตัวเองเพื่อ support ตัวเองเป็นหลัก
อืม อ่า
ส่วนการที่ผมจะขยายไปอย่างอื่นน่ะ มันไม่เกี่ยวกับบริษัทดูแลครับแต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีงกงิกตามเด็กคนนึงไปเรื่อยๆทำอยู่ครับทำอยู่
เออ เออ แสดงว่าในบริษัทเราก็มีใต้เป็นร่มใหญ่แล้วมี umbrella มีบริษัทเล็กๆข้างในอีก
ไม่เรียกว่าแยกดีกว่าครับหมายถึงว่าเราไม่ได้อยากทำหลายๆ
แยกเลย
business อยู่ในอันเดียวอ่ะมันงงอะครับ
เออ เออเออ
ถ้าเราจะทำอีกอันหนึ่งมันก็แยกไปอีกอัน
เปิดใหม่ เออแล้วพอได้ดูแลตัวเองเปิดบริษัทเป็นเหมือนแบบบริหารเองดูแลจัดการทุกอย่างเองแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ต่อตอนนี้มันเข้าที่เข้าทางลงตัว
ตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นบริษัทอะไรขนาดนั้นไม่เพราะมันคือผมไม่ได้มีศิลปินเหมือนตอนนาดาวอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เราบอกแล้วว่าเราต้องการ support ตัวเอง
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีความ บ้านมากกว่าตอนนาดาวอีกเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันคือการคุยกันว่า
เออเออ
เพื่อ อนาคตของเรานะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลย ถือว่าจูนกันใหม่ดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดแล้วกลายเป็นมองภาพผมแบบ
เออ
CEO อะไรแบบ
เป็นนักธุรกิจเออ
ผู้บริหารท่านหนึ่ง
ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าในอนาคต
ไม่แน่
มีได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หมายถึงมีได้ก็ดีหมายความว่ามีศิลปินในสังกัดตัวเอง
ก็หัดบ้างเล็กน้อย หัดอยู่
อ่ะจริงเหรอ อันนั้น
เอ้ยหมายถึงศิลปิน
ศิลปิน
อ๋อไม่เลยครับ
ก็ยังดูแลตัวเองแหละแต่แค่ยังทำอย่างอื่นเพิ่มเติม
ไม่ใช่ทางครับ ใช่ครับ
อ่า
คือดูแลตัวเองคนเดียวใช่ไหมไม่แบบเอ้ยมีรับน้องๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่า ก่อนเราจะดูแลคนอื่นเราดูแลตัวเองให้ดีก่อน
เออ
ดีกว่าครับ
เออ
พี่อัปเดตเรื่องสุขภาพหน่อยเป็น
อ่ะ
อาการ panic ของเรา
แข็งแรงดีนะครับตั้งแต่ลดน้ำหนักมาก็รู้สึก happy เหนียงก็ลดลง
ต้องลดอีกเหรอตรงไหน
เออเออ
ใช่ หมายถึงว่าสำหรับคนที่ไม่ทำหัตถการ
เออเออ
การเพิ่มลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องตลก
เออ
เราไม่มีเครื่องช่วยในส่วนเกินนะฮะ
เออ
ผมก็สู้อย่างเดียวกับการออกแรง
ก็คือออกกำลังกายอย่างเดียวเลย
ใช่
เออ
กลัวเจ็บ
อ๋อกลัวเข็มใช่ไหมพี่ต่อหรือไง
กลัวเจ็บ
หรอพี่ต่อ
อะไรที่มันเจ็บก็คือกลัว
ไม่ทำเลย
อ๋อ
แล้วเราใช้วิธีไหนแบบให้มันลดเฉพาะส่วน
ก็ไม่ ครับก็ลดทั้งหมดนี่แหละ
อ๋อแล้วมันก็
เออ
เผื่อมันจะ
จะมาเอง
อานิสงส์ไปถึง
อ่ะ
มันเป็นเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างคะคุมอาหารหรืออะไรยังไงบ้าง
โอ้ยอย่าฟังจากผมครับวิธีของผมมัน toxic
อืมมันโหดร้ายเหรอคะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวก็จะ ไม่หมายถึงว่าเรา
อืม
ทำงานด้วยเราไม่ได้ลดแบบตั้งใจจะ
อ่า
healthy เราลดจากเป้า
อ่า
อืม
เราไม่ได้ลดจากการที่แบบ ว่าฉันจะเป็นบุรุษที่สุขภาพดี
อ่
เออ
อะไรเงี้ย
าก็คือถ้า
เออ
แต่ว่าการออกกำลังกายก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นแหละครับ
แต่ง่ายใช่ไหมสำหรับพี่ต่อการลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักสำหรับเรา
ผมว่าพอเริ่มทำแล้วพอมันจับจุดได้ครับมันอยู่ที่ร่างกายคนด้วยคนที่มันทำได้เหมือนตอนผมเคยคุยกับ
เออ อืม
รุ่นพี่ที่ถ่ายหนังด้วยกันที่เขาลดน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันเจอสิ่งเดียวกันคือเออว่ะเราบอกไม่ได้ว่าตอนที่มันทำได้พอมันได้มันก็คือได้
เออ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไม มันถึงได้
เออ
เออเหมือน
ก็จับจุดของตัวเอง
ใช่เพราะว่าร่างกายคนไม่เหมือนกันคือคุณจะมาทำตามเราอ่ะบางครั้งเดี๋ยวก็หาว่าไม่เห็นผลอีก
เออ อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออ
แต่เราจะตั้งเป้าแบบว่าถ้า5 กิโลลง5 กิโลก็คือแบบไปที่5 กิโลเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ส่วนใหญ่ก็แล้วก็จะบวก plus ไปก่อนเพราะสุดท้ายมันสวิงกลับมาได้ครับนิดหน่อยบวกลบอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะ
นะ
ไม่พี่
แต่ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่น
ไม่เล่นอะไร
ไม่ได้นะไม่ถึง
แล้วหมายถึงว่าผมจะไม่เปลี่ยนน้ำหนักแล้ว
พอแล้ว จะไว้
อ๋อ
จะเอา
เท่านี้ตอนนี้เท่า
อ่ะแล้วถ้า
คงไว้
ไหร่
มันคุมไม่ได้
เท่านี้
อ่ะแล้วถ้ามันมีบทที่แบบน่าสนใจแล้วพี่ต่อต้องเพิ่มน้ำหนักอย่างเงี้ย
เออ
เอาค่อยว่ากัน
เออนะ
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อะคะตอนนี้อยู่
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ60ต้นๆแล้วครับ จาก 75
อ่า
หนักกว่าต่อ
แต่น้ำหนักแรกผมที่เราเจอกันบ่อยๆคือ60นะ
เออแต่ก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
เดิมผมน้ำหนักคือ
เออ
อุ้ยแรงมากไม่เปลี่ยนหรออ๋อ
ไม่ก็หล่อเท่าเดิมไงคงที่คงที่คงที่
เออ คงดีคงดี
อ๋อ
พี่ถามอาการ
หรอ
panic ที่เราเคยไป
แพนิคเออพี่
ที่เรา
หาหมอ
ก็ถาม
เคยไปเหรอ
ก่อนหน้านี้เป็นไง
มันกลับ
ตอนแรกนึกว่าหายครับแต่มันก็มีกลับมานานๆครั้งเลย
ก็จะอาการเกิดขึ้นบ้าง
ใช่มีนั่งแต่งหน้าอยู่ๆก็เป็นอะไรเงี้ยแต่ก็ผมว่ามันชินชาไปแล้วมันก็แค่สมมติถ้าคุมไม่ได้ก็ลุกออกไปข้างนอกจบ
อืมอ๋อมีวิธีรับมือ
ก็คือมีวิธีจัดการตัวเอง
ก็อยู่กับตัวเองจริงๆหลายๆครั้งเวลาผมอยู่กองเนี่ยผมเป็นนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า
อืมอืม
มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพูดให้ตื่นตูมอะแล้วผมอยู่กับมันมานานแล้วแล้วไม่ใช่
อ่า
stage ที่ต้องใช้ยาด้วยซ้ำ
เออ
ก็แค่อ่ะสติโอเคเป็นนะเดินออกไปอยู่กับตัวเองซะจบ
อ่า เออแต่ว่าพี่ต่อคุยกับคุณหมอว่าแบบหมายความว่าวิธีการรับมืออย่างเงี้ยคือต่อแบบ
ตอนนี้ยังต้องใช้ยา
ผมไม่
ดูตัวเองหรือยังไง
follow แล้วด้วยครับพี่เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาชีวิตผม
อ๋อ อ่า
มันไม่ได้แรงเหมือนสมัยครั้งที่เราไม่รู้จักมัน
อ่าอ่า
มันแบบโอ้โหตอนนั้นมัน
เพิ่งเจอครั้งแรกนะมันก็จะตกใจอืม
ใช่ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเราก็ยังคง meditation ฝึกสมาธิไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เราเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร
อ่า
พอมันมาปั๊บก็แค่โอเคเข้าใจมันนะว่ามันมาเดี๋ยวมันก็ไปอะไรเงี้ย
อาการมันจะเหมือนเดิมตลอดเลยใช่ไหมพี่ต่อหมายความว่าที่เราจะบอกว่ามันมีเหงื่อออกมือ
ส่วนใหญ่จะเริ่มมาจากของผมมาจากใจเต้นที่มันรัวแบบ
ผิดจังหวะ
รัวเหมือนจะหลุดออกมา
อืม
ใช่เนี่ยเหมือนแบบรัวจนตัวสั่นนะฮะ
อ่า
อะไรเงี้ยก็จะรู้ว่ามาแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ
เราไม่ได้ส่งผลกับการใช้ชีวิต
ไม่ส่งผลเพราะผมไม่ได้เอามันมาเป็นส่วนประกอบชีวิตด้วยซ้ำ
อืม
ก็แค่รับรู้ว่าโอเคมีก็คือมีอะไรเงี้ยครับ
ให้เวลากับมันนิดนึงเดี๋ยวมันก็ไป
เออ
ใช่เพราะผมรู้สึกว่ายิ่ง panic มันยิ่งไปกันใหญ่อะ
อ่า
สุดท้ายแล้วเท่าที่คุยกับรุ่นพี่หลายๆคนก่อนหน้านี้ครับ
อืม
คือกลัวปั๊บก็คือน่าจะเสร็จอะมันก็ยิ่งหนักอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เหมือนเราพยายามไม่กลัวมันอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรู้เท่าทัน
ไม่ได้พยายามเลยครับก็แค่ทำความรู้จักไปเรื่อยๆว่าอ๋อคุณเป็นยังไงคุณมาได้รูปแบบไหนบ้าง
รู้จักมันมาก
ไม่รู้ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมพยายามพูดสิ่งนี้ให้มันดูไม่แปลก
เออ
อ่า
เพราะผมรู้สึกว่าอาจจะมีหลายๆคนที่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นก็ได้อะไร
หลายคนเป็นเออ
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวและ มันเป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่งก็จริงแต่มันไม่ได้แปลว่าเราโรคจิตอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออ
มันไม่ใช่เราเป็นมนุษย์ปกติ
เออเออ
ครับ
ไม่อยากสนิทไม่อยากสนิท
<laughs> รู้จักไว้แต่ไม่ได้อยากเป็นเพื่อน
เออไม่อยากสนิทไม่ต้องมาบ่อยๆ
ครับ
เอออ่าโอเคขอบคุณครับ